สวรรค์เบี่ยงรักเป็นละครโทรทัศน์อินเดียยอดนิยมที่เล่าเรื่องราวความรักอันบริสุทธิ์และยืนยงของเดฟและราธิกา ราธิกาเป็นหญิงสาวอ่อนโยนเรียบร้อยและศรัทธาในพระเจ้าเธอเติบโตในเมืองเล็กๆชื่อวรินดาวัน ส่วนเดฟเป็นชายหนุ่มผู้มีจิตใจดีและสูงส่งเขาเดินทางกลับจากต่างประเทศและถูกกำหนดชะตาให้เป็นผู้นำทางศาสนาของตระกูล เมื่อทั้งสองได้พบกันมิตรภาพอันใสซื่อค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความรักที่ลึกซึ้งและศักดิ์สิทธิ์ทว่าหนทางของพวกเขาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเพราะเต็มไปด้วยประเพณีขนบธรรมเนียมเกียรติยศของครอบครัวและความคาดหวังของสังคมที่คอยกีดกัน ตลอดเรื่องเดฟและราธิกาต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมายทั้งความเข้าใจผิดความลับเกี่ยวกับชาติกำเนิดของราธิกาและคนรอบข้างที่อิจฉาและไม่ต้องการให้ทั้งคู่สมหวังแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นความรักของทั้งคู่ไม่เคยสั่นคลอน ด้วยความศรัทธาในพระกฤษณะและแรงแห่งโชคชะตาทั้งสองจึงก้าวผ่านบททดสอบด้วยความอดทนความเสียสละและหัวใจที่มั่นคง ละครเรื่องนี้ดังมากในอินเดียเพราะถ่ายทอดภาพความรักอันโรแมนติกและอมตะของเดฟและราธิกาที่อบอุ่นลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความศรัทธาทางจิตวิญญาณ สรุปไทม์ไลน์ของสวรรค์เบี่ยงรักทั้งภาค1และภาค2 ภาค1 ราธิกาสาวน้อยผู้ศรัทธาในพระเจ้าเติบโตขึ้นมาในครอบครัวที่เคร่งครัดทางศาสนา เดฟชายหนุ่มผู้ใจดีและมีเกียรติกลับมาจากต่างประเทศเพื่อเตรียมรับตำแหน่งปุโรหิตหัวหน้าพิธีกรรมทางศาสนาของครอบครัว ทั้งสองพบกันโดยบังเอิญมิตรภาพค่อยๆกลายเป็นความรักที่ลึกซึ้งแต่เต็มไปด้วยอุปสรรคจากประเพณีและครอบครัว ความจริงอันเจ็บปวดเกี่ยวกับกำเนิดของราธิกาถูกเปิดเผยว่าเธอไม่ใช่ลูกแท้ๆของครอบครัวที่เลี้ยงดูทำให้เกิดความขัดแย้งรอบด้าน มีการคลุมถุงชนการแต่งงานที่ผิดพลาดและการเข้าใจผิดหลายครั้งแต่เดฟและราธิกาไม่เคยหยุดรักกัน เรื่องราวดำเนินไปด้วยความเสียสละอดทนและศรัทธาในพระกฤษณะจนสุดท้ายทั้งคู่ได้แต่งงานกันอย่างถูกต้องและสมหวังในความรัก ภาค 2 เรื่องราวเริ่มต้นใหม่โดยทั้งเดฟและราติก้ากลับมาเกิดอีกครั้งในชาติใหม่เป็นการเล่าใหม่ไม่ใช่การต่อเนื่องจากซีซั่นแรก แม้จะอยู่ในสภาพแวดล้อมและบริบทที่ต่างออกไปแต่โชคชะตายังคงดึงทั้งสองให้มาพบกัน ความรักของทั้งคู่ยังคงบริสุทธิ์และจริงใจแต่ก็ต้องเจออุปสรรคใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นครอบครัวที่กีดกันการเมืองในตระกูลและความอิจฉาริษยา ตลอดเรื่องยังคงสะท้อนธีมหลักคือศรัทธาในพระเจ้าความรักที่ยืนยงและการต่อสู้เพื่ออยู่เคียงข้างกัน แม้ชะตาจะทดสอบอย่างหนักแต่หัวใจของเดฟและราธิก้ายังคงมั่นคงและพวกเขาก็ยืนยันว่ารักแท้ไม่เคยพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา แก่นของละครทั้งสองภาคเป็นการเล่าความรักที่ละมุนอบอุ่นแต่ก็เข้มข้นและลึกซึ้งของคู่แท้ที่ต้องผ่านบททดสอบแห่งโชคชะตาแต่สุดท้ายก็แสดงให้เห็นว่ารักแท้ศรัทธาและความผูกพันทางจิตวิญญาณคือพลังที่ยิ่งใหญ่เหนือทุกสิ่ง